สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาเซลล์นะครับลดไปเลยคันละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะฮะมาชมนะฮะตั้งแต่คันแรกคันนี้จากปกติ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเอาไปในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้เป็น Tiger Sport Cruiser เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสอง นะครับเป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับ สองจุดห้า นะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมเป็นสี่ประตู โฟร์ wheel นะครับผมนะฮะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้เอาไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมาดูมาลองขับได้เลยนะครับผมกันชนท้ายแถมให้ใส่แล้วให้นะครับผมนะฮะนะฮะก็มันไม่มีกันชนตอนแรกนะฮะมันก็จะดูเวอร์เวอร์นิดนึงนะฮะแต่นี้ใส่ให้แล้วนะครับผมนะฮะ โฟร์ wheel ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นเครื่องดีนะครับส่วนคันนี้ก็เป็น โฟร์ wheel เช่นกันนะฮะก็จะเป็น Ford Ranger ปี สองพัน เครื่องยนต์ สองจุดห้า Turbo Inter นะครับคันนี้จากราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน เอาไปราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะมาดูมาลองขับได้เลยนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนทั้งสามคันเราจะเซลล์สามคันนี้นะครับนะฮะส่วนคันนี้สีสันสวยทั้งคันยางดีนะฮะ บันไดข้างมีพร้อมระบบ โฟร์ wheel ใช้งานได้ปกติภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับนะฮะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ต่อรองกันมาได้ทุกคันนะฮะต่อรองได้ต่อรองได้นะฮะแล้วก็คันนี้นะครับคันนี้ปี สองพันสี่ นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า Direct พวงมาลัย Power พร้อมใช้งานนะครับมีล้อแม็กสวยๆให้ด้านหน้าด้านหลังเป็นล้อบรรทุกนะครับคอกบรรทุกพร้อมนะฮะคันนี้เอาไปในราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมาดูมาลองขับได้เลยเล่มเอกสารพร้อมโอนเช่นกัน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ต่อรองกันมาได้ นะฮะต้องมาดูรถลองขับทุกคันแล้วก็มาต่อที่นี่เอานะครับราคามาต่อกันเอานะครับผมนะฮะ ถามว่าลดได้เยอะไหมไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่ากำไร แทบไม่เหลือบางคันมีติดขาดทุนด้วยนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสนใจคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน Ford โฟร์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ส่วน ดี โฟร์ ดี ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะฮะจำง่ายๆประมาณนี้เลยนะสนใจคันไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับการเข้า ไอ ดี ไลน์ นะครับก็ให้ติ๊กเข้าไปตรงเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วติ๊กคำว่า ไอ ดี นะครับมันจะมีเบอร์โทรกับ ไอ ดี ให้ติ๊ก ไอ ดี นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับแล้วกดค้นหาจะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับแล้วก็ทักผมมานะครับแต่ดีที่สุดในการติดต่อที่เร็วที่สุดก็คือการโทรหาผมนะครับนะฮะจะสะดวกที่สุดและเร็วที่สุดนะฮะก็จะเป็นนะฮะวันนี้มาเซลสามรุ่นก็จะเป็น Toyota Ford Isuzu นะครับชอบคันไหนก็โทรมาได้นะครับผมนะฮะราคาพอเหลือนะฮะหรือไม่เข้าเนื้อมากก็ ปล่อยให้ได้นะครับผมนะฮะ โฟร์ wheel นะครับ สองจุดห้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน Ford โฟร์ เล่มพร้อมมาเรียบร้อย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน และ Isuzu อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับสนใจคันไหนติดต่อสอบถามมาได้นะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้ง เอฟ ซี ที่ซื้อรถผมไปนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะฮะ นะก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็จะมีนะฮะลืมบอกไปอัปเดตหน่อยก็จะมี D-Max นะฮะ อ่า D-Max Go Series ขายไปแล้วไอตัว อ่า Vigo สี่ประตูขายไปแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ Dragon Power คัน เก้าหมื่นเก้าพัน ขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อเช้านี้เองนะครับก็ประมาณนี้เหลือประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็ยังอยู่นะครับที่ลงไปเดี๋ยวมันจะซ้ำกันนะครับก็เอามาเซลล์สามคันนี้นะครับสนใจติดต่อผมมาได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับ